เกษตรไม่ได้ง่าย ถ้าจะปลูกพอกินเองพอได้ แต่พอทำเป็นอาชีพแล้วเนี่ย มันต้องทุ่มเททั้งแรง ทุ่มเททั้งความรู้ ทุ่มเททั้งเวลาอะไรต่างๆ จริงๆแล้วมันก็เริ่มต้นจากเรื่องง่ายๆ อย่างเช่น เราเสียดายว่าเศษอาหารเวลาเราทำครัว เราโกยมันทิ้ง แล้วเกิดสงสัยว่าไอ้สิ่งเหล่านี้มันไปเป็นประโยชน์อะไรได้บ้าง เฮ้ยหมักปุ๋ยเราก็หมักไม่เป็นหมักไปก็เจอหนอนอะไรต่างๆ ไปเจอเครื่องมืออยู่ตัวหนึ่งตอนนั้นบวช <laughs> เป็นพระเขาก็บอกว่าไส้เดือนเนี่ยมันอยู่ตรงไหนตรงนั้นดินดี เอ๊ะถ้าเกิดเราเลี้ยงไส้เดือนแล้ว เราสามารถปลูกผักอยู่ในเมืองเล็กๆน้อยๆของเราได้เนี่ย มันก็น่าจะดี อันนี้พันธุ์อะไรนะ อันนี้แอฟริกัน กำลังอ้วนเลย ถ้าอวบอ้วนก็จะมีสีรุ้ง อันนี้ก็เป็นอีกเครื่องมือหนึ่ง คือเขาจะกินข้างล่าง แล้วก็ขึ้นมาปล่อยปุ๋ยข้างบน เราก็ไม่ได้ค่อยได้จับเขาอย่างนี้หรอก แล้วก็ปาดปุ๋ยที่ผิวหน้าเอาไปใช้งาน ก็เป็น vermicompost หรือว่าปุ๋ยมูลไส้เดือน อันนั้นเป็นดิน อันนี้เป็นปุ๋ย เสร็จแล้ว มีทั้งดินทั้งปุ๋ยก็ปลูกผักได้ละ ก็เลยศึกษาเพิ่มเติมว่าไส้เดือนเขากินอะไรได้บ้าง ปรากฏว่าไอ้ไส้เดือนตรงนี้มันสามารถที่จะจัดการกับเศษผักผลไม้ แม้แต่เศษผักในตลาดที่มันมีสารพิษเนี่ย ก็ลำเลียงผ่านลำไส้ไส้เดือนแล้วก็กลายเป็นปุ๋ยที่ดีได้ ปุ๋ยที่ได้จากไส้เดือนเนี่ยมันมีสารอาหารครบเพียงพอที่จะปลูกพืชได้เลย เอ๊ะถ้าเกิดเราเลี้ยงไส้เดือนแล้ว เราสามารถปลูกผักอยู่ในเมืองเล็กๆน้อยๆของเราได้เนี่ย มันก็น่าจะดี ก็เลยเริ่มจับคู่กับไส้เดือนตั้งแต่แรก แล้วก็ ศึกษาว่าเขาเอาไปทำอะไรต่อได้บ้าง เห็ด ชอบร้อน มันเป็นเห็ดแบบไม่ต้องรดน้ำทำครั้งเดียว
ทั้งฟาร์มก็เลยมีคนเดียว
<laughs>
อ่าฮะเพราะเราทำหน้าที่คือดูและแล
ที่พาไปดูในห้อง ถ้าอยากได้ดอกใหญ่ เปิดแสงบ่อย เปิดแสงเยอะได้ดอกใหญ่ ถ้าอยากได้ก้านยาว เปิดแสงน้อยมันก็จะยืดแสดงว่าเรา control ทรงเห็ดได้แล้ว
ยืดหาแสง
เหนื่อยเกินไป ถ้าเลือกได้ไม่ทำพอดีพอดีทำแล้วทำได้เรื่อยๆก่อนหน้านี้ก็ทำจนป่วยมาแล้ว พอป่วย6เดือนเรารู้เลย นอนอยู่บนเตียง6เดือนนะ ป่วยไม่ทำได้เงินก็ไม่เอา ขอพอดีพอดีสบายสบายเราเริ่ม balance ได้ตั้งแต่30กว่า 30 กว่าเราเริ่มแบบไม่เอาร่างกายแลกงานแล้วครับพี่ผมตั้งชื่อแบรนด์ลุงลีเพราะอะไรเพราะผมอยากเป็นลุงลีสบายๆตอนแก่ แต่ผมไปทำอย่างเงี้ยตั้งแต่ 24 ยอมให้คนถามว่าเอ้ยยังไม่เห็นจะแก่เลยทำไมเรียกลุงลีเพราะผมอยาก 40 แล้วผมสบาย ตอนนี้ผม 32 อีก 8 ปี ผมเริ่มรู้จัก supply chain ทั้งหมดแล้ว เพื่อที่จะอยู่บ้านสบายๆปลูกผักสบายๆเริ่มรู้จักเทคโนโลยีแล้ว เริ่มรู้จักตลาดแล้ว เริ่มรู้จัก Marketplace แล้ว ผมจะได้อยู่บ้านปลูกผักสบายๆแล้วก็ใช้ชีวิตสบายๆอย่างมีความสุข เพราะนั้นถ้าไม่มีความสุขไม่ทำ เราจัด อบรมง่ายๆที่บ้าน ตอนแรกจัดฟรีเอาลองเก็บสตางค์นิดนึงจะได้เตรียมอุปกรณ์ให้เขา ไปมารู้ตัวอีกทีเราจัดอบรมมา 80 รุ่น เราเพียงแต่เราต้องเชื่อม supply chain หรือว่าห่วงโซ่ทั้งหมดเนี่ยเข้าด้วยกัน เกษตรกรจะรู้ได้ไงว่าต้องปลูกอะไร ถ้าร้านอาหารไม่ได้บอก เราเชื่อมโยงเหมือนไส้เดือนเนี่ย เลื้อยไปบอกคนนี้เลื้อยไปบอกคนนี้แล้วก็เชื่อมทุกคนได้ด้วยกัน นี่คือประโยชน์ของผมที่เรารู้สึกว่าไส้เดือนกับเราเนี่ย มีอะไรที่ ต้องทำร่วมกันเป็นภารกิจละ เราอยู่ที่ Ecotopia นะครับฟาร์มลุงลีเนี่ยวันนี้ก็มาแนะนำเรื่องสิ่งที่เราถนัดก็คือการแปรสภาพเศษผักเศษอาหารในครัวเรือนให้กลายเป็นปุ๋ย สิ่งที่เราเชื่อเลย อันนี้เชื่อจริงๆเลยคือ การที่โลกมันจะดีขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่หน้าที่ของคนใดคนหนึ่ง <laughs> มันเป็นหน้าที่ของทุกคน เราไปมองภาพที่เราจะไปกอบกู้โลก แต่เราเริ่มจากจัดการขยะที่บ้าน จัดการสิ่งที่เราก่อเกิด สิ่งที่มัน ไปกระทบกับสิ่งแวดล้อม แล้วก็ยังไม่ต้องคิดว่าทำเพื่อใคร มันย่อมเกิดประโยชน์กับตัวเราเอง แรงกระเพื่อมเหล่านี้เมื่อมีหลาย ๆ แรงเข้าเนี่ยมันจะทำให้โลกหรือสิ่งที่เรายืนอยู่ทุกวันเนี่ย มันน่าอยู่ขึ้น และมันก็จะทำให้เรามีจุดยืนที่เข้มแข็งพอที่จะร่วมกันเปลี่ยนโลก ผมเชื่อว่าถ้าเรามาร่วมกัน เราจะเปลี่ยนโลกไปด้วยกัน